อีแตงไทยผู้ขี้ดื้อ กินกินกิน เพิ่งเอามาเลี้ยงได้เดือนกว่านี่โอ้ย ท้องมันจะแตกแล้วมันกินเยอะ แตงโมบักแตงโมเริ่มอิ่มแล้ว อีแตงไทยนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มท้องจะระเบิดแล้วนี่ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ วันนี้อีจะพามาดูนะคะ เห็นไหมคะข้างหลังก็คือหมูป่าของเรานะคะ เราเลี้ยงนะคะในพื้นที่สองงานนะคะ เลี้ยงในบ้านนะคะ เลี้ยงในบ้านของเราในบริเวณข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราเพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่านะคะ เห็นไหมคะสองตัวข้างหลังอะค่ะ เลี้ยงตัวผู้กับตัวแม่นะคะ ชื่อ บักแตงโมกับอีแตงไทยมาดูกันเลยค่ะ ว่าตัวใหญ่เท่าไหนแล้วเลี้ยงเลี้ยงได้เดือนกว่าๆนะคะ เรามาดูกันค่ะกับนาย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ได้เวลากินแล้วอุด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  มานี่มานี่ เร็ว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  พื้นที่ก็ประมาณสองงานกว่านะคะ เราก็เอาสังกะสีนะคะอ้อม แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นตาข่ายนะคะ นี่ค่ะเลี้ยงได้เดือนกว่านะคะนี่ สองตัว อันนี้กล้วย ให้กินกล้วยแล้วก็วางไว้เลยนะคะ ว้ายนี่มันกินจะหมดแล้วนะคะ เรายังไม่ทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันนะคะ รอรอรอ วันนี้ไม่มีอะไร มีแต่เศษอาหารกับข้าว มาเร็ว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  หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวเร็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 ว กินกิน นะ กินละอืม โอ้ยเป็นตะตี เป็นตะตีก็ได้ ตีน่ะ คันแค้ว อืม อีแตงโมบักแตงไทยบักแตงไทยดำปึ๊ดปีอีแตงโม อีแตงไทยบักแตงโมดำๆนี่เป็นบักแตงโม ลายแตงไทยนี่ก็คืออีแตงไทย สองตัว เราเลี้ยงในพื้นที่กว้างนะคะ ก็ถือว่ากว้างนะ สองงาน หมูมันก็เลยอารมณ์ดีอารมณ์ดี อืม มันก็เลยไม่เครียดนะคะ โตไวด้วย เพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่านะคะ นี่ยังไม่ถึงสองเดือนเลย นี่ อืม อย่าหยาดกัน อย่าหยาดกัน เอา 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 หยาดกันละบัดนี้ อืม กิน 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 อยู่น้ำกันกันยังหยาดกัน อันนี้มันจะเป็นตัวแม่นะคะ แตงไทยเนี่ยมันสิเป็นตัวแม่ มันใหญ่ก็บักแตงโม บักแตงโมมันเป็นตัวผู้ ท้อง ท้องมันจะระเบิดอะไรแตงไทย อันนี้คือข้าวเจ้านะคะ มีเศษอาหารอะไรกินหมด เศษผักเศษอะไร เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งมองมันดุดพี่น้อง แต่ก่อนก็จะเป็นคอกเดิมนะคะ คอกเดิมก็ไม่กว้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทำติดกับตัวบ้านเลย อันนี้คือ คอกเดิมของสองตัวนี้นะคะ ตอนที่เอามาใหม่ๆอาทิตย์แรก มีแค่นี้ แต่ว่าอาทิตย์ที่สอง แฟนอีกก็เลยขยายนะคะ ขยายให้มันกว้างขึ้นนะคะ ก็ประมาณสักสองงาน เดี๋ยวไปดูกันว่าสองงานนี่มันกว้างขนาดไหนนะคะ ที่จอดรถเราก็ อ้อมเอาด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้งาน เราก็ ให้หมูมาเล่นมาพักได้ นี่นะคะสองงาน มีไก่ มีไก่กับลูกด้วย ลูกห้าตัว กับแม่หนึ่งตัวเป็นหกตัว เลี้ยงด้วยกันกับหมูป่านะคะ นี่ค่ะ วีรกรรม วีรกรรมดุด ดุด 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 มีต้นไม้ต้นอะไรนะคะ นั่นก็จะเป็นล้อมกำแพง แล้วก็ กลัวหมาเข้ามานะคะ ข้างบนเราก็ มีลวดหนาม แต่ว่ากลัวหมาเข้ามาเราก็เอาไม้นะคะ เอาไม้เอาอะไรมาตี ใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ วีรกรรมของมันดูนะคะ ถ้าไม่อยากให้ หมูของเรานะคะ คุ้ยเขี่ยหรือว่า ดุดรากต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นมะพร้าว ก็ดูดไปหมดเลยนะคะ เราก็ต้องเอามีเศษสังกะสีก็มาตีมาตีอ้อมนะคะ แต่ว่าเราปล่อยให้มันพรวนดินไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีกำแพงนะคะ กำแพงอ้อม มันก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะสำหรับ ที่ดินสองงานกับหมูสองตัว ไม่ มันน่าจะประมาณสองงานนะคะสองงานประมาณนี้หรือว่าจะไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะอารมณ์ดีนะคะ นี่ค่ะ ถ้าวันไหนร้อนๆก็จะมานอนแถวๆนี้นะคะ วีรกรรม กล้วยนะคะกล้วยเราก็ซื้อมาในราคาถูกๆถุงละสิบยี่สิบบาทนะคะที่แม่ค้าเขาขายไม่ได้แล้วนะคะอย่างนี้นะคะหมูเราก็จัดการเรียบ มันก็จะอารมณ์ดีนะคะเพราะว่าพื้นที่กว้างนะอิ่มแล้วมาแล้วนะ มานี่มานี่มานี่ มาแล้วมาแล้ว แตงไทยแตงไทยอะไรปักแตงโมอะไรอีกแตงไทย ถือว่าโตไวนะคะ เดือนกว่าๆนี่ตัวเท่านี้ เดือนกว่าๆวันที่ วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ ประมาณ วันที่เกือบจะถึงสองเดือนแล้วนะคะเราเอามาประมาณวันที่ ยี่สิบสามหรือยี่สิบห้าประมาณนี้นะคะเอามาเอามากับพี่เสน่ห์ เสน่ห์มาแล้วนะคะเราไปเอาบ้านที่พี่เสน่ห์ตอนที่อิ๋วเอามานะคะก็ตัวไม่ใหญ่นะคะตัวเล็กๆเดี๋ยวจะมี คลิปให้ดูอยู่นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ นี่เพลิดเพลินจำเริญใจ อะไรเล็กไอเอากระมังน้ำไปเปลี่ยนน้ำให้มันไหมเนี่ย ลูกชายก็มักจะมานอนตรงนี้นะคะนอนกับหมูแต่ว่าวันนี้ลูกชายไม่มา มันจะ ชอบอยู่กับลูกชายมาก อิ๋วนี่จะลูบหัวได้แค่เวลาให้อาหารนะคะแต่ว่าลูกชายของอิ๋วนี่จะ ลูบหัวได้ตลอดมันจะชอบ <laughs> ไม่รู้เป็นไงมันจะชอบ ถูกโฉลกกับลูกชายอิ๋วมากกว่า อารมณ์มันจะดีนะคะมันก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีพื้นที่วิ่งเล่นนะคะมีหนองน้ำด้วย มันจะลงไปนอนเหมือนควายเลยล่ะค่ะนอนน้ำ มาเข้ากล้องหน่อยเชเข้ากล้องหน่อยเช นี่ อันนี้เราจะเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็มีความคิดว่าจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพิ่มอยู่นะคะ จะซื้อพ่อพันธุ์มาอีกสักหนึ่งตัว แล้วก็จะซื้อตัวแม่มาอีก สักสี่ตัวนะคะ แต่ตอนนี้เรารอไปก่อน แต่ก่อนก็เคยเลี้ยงนะคะ แต่ว่าจะเลี้ยงข้างหลังบ้านทางนู้นนะคะ ทาง ทางนู้นมันจะร่มรื่นกว่านี้นะคะ แต่ก่อนเคยเลี้ยงตอนท้องลูกชายนะคะ เลี้ยงอยู่ คู่หนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้นะมันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นหมูป่าที่ ข้ามสายพันธุ์มาแล้วนะคะ แต่ตอนที่อิ๋วเลี้ยงเมื่อสิบกว่าปีก่อนมันจะเป็นสายพันธุ์หมูป่าแท้ๆนะคะ ทีนี้อิ๋วจะหาสายพันธุ์หมูป่าแท้ๆมาเลี้ยงอยู่นะคะ อันนี้มันจะผสมสายพันธุ์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ นู่นอยู่ข้างนู่นนะคะ มันจะอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีที่มันวิ่งเล่นนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็มาให้อาหารแค่นี้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ในการเลี้ยงหมูป่า ให้อาหารก็ไม่ถึง สิบยี่สิบ นาทีนะคะ มาวางให้มันแล้วมันก็กินเองนะคะ แล้วก็หมั่นมาดูน้ำแค่นั้นละค่ะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ เลี้ยงหมูป่า ถ้าเปรียบเทียบกับเลี้ยงที่หมูเป็นสีขาวๆหมูบ้านของเราเนี่ยจะเลี้ยงยากกว่า แต่ว่าหมูป่านี่เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ หมูป่านี้เลี้ยงง่ายนะคะ ใช้เวลาให้อาหารก็แค่ วันละ สิบยี่สิบ นาทีไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำมาให้นะคะ โดยเฉพาะหน้าฝนนี่ก็ยิ่งเลี้ยงง่ายนะคะ มันมีพื้นที่กว้างแล้วก็อารมณ์ดี สามารถ ไปเลี้ยงเป็นอาชีพอาชีพเสริมนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ ยุ่งยากอะไรกับมันนะคะ เลี้ยงปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เลี้ยงไปกับธรรมชาติบ้านเรานะคะ แค่ล้อมล้อมสังกะสีแบบนี้นะคะ หรือว่าตาข่ายหรือว่าไม้ยูคาอะไรก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้หมานะคะ เพื่อไม่ให้หมาเข้ามา กัดหมูของเรานะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้หมูของเรานี่ไปในพื้นที่ของคนอื่นนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ในการเลี้ยงหมูป่าก็เลี้ยงง่ายๆ ผลไม้สุกอะไรนะคะ มันก็กินหมดนะคะ กล้วยสุก มะม่วงสุก มะละกอสุกอะไรก็กินหมดนะคะ เศษอาหาร ขนาดหมูอิ๋วยังเล็กนะคะ ก็ ก็ยังกิน อาหารยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เศษอาหารบางอย่างมันก็อาจจะไม่กินนะคะ แต่ว่าพวกเศษถั่วปลาทงปลาทูนี่ก็กินหมดนะคะ คลุกข้าวให้กิน แล้วก็ หัวอาหารตอน ตอนมันยังเล็กๆนะคะ อิ๋วให้กินมันก็ไม่กินนะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะกินแล้ว เพราะว่าอิ๋วก็ไม่ได้มาให้อาหารทุกวันนะคะ สองสามวันอิ๋วจะมาให้อาหารครั้งนะคะ เพราะว่าอิ๋วให้ครั้งหนึ่งก็จะให้อาหารเป็นจุดแบบนั้นนะคะ ใส่เป็นจุดเป็นจุดไว้นะคะ แล้วก็ให้มันหากินเองธรรมชาติด้วยนะคะ ก็จะให้อาหารเป็นจุดเป็นจุดไว้อย่างนี้แหละค่ะ กล้วยเราก็จะวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างมันก็จะไปหากินหญ้ากินอะไรนะคะ สองวันสามวันอิ๋วถึงกลับมาให้อาหารครั้งหนึ่งนะคะอิ๋วไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ แต่ว่าก็จะวางเป็นจุดเป็นจุดนะเห็นไหมคะเห็นไหมอยู่ในใต้พื้นท้องรถนะ นั่น สองตัว นั่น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 เห็นไหม ท้องรถ นี่นะคะพากันเข้าไปอยู่พื้นท้องรถแล้ว
มันใหญ่มันยืนบ่ได้ในคานเอา
<laughs> รถคันนี้มันมันต่ำนะคะ ก็เลยได้นอนกินแบบนี้นะคะ
ว่า ข้างในมันเข้าบ่ได้เลย
อันนี้อาหารหัวอาหารนะคะ ไออยู่ซื้อมาสองกิโลนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงที่แรกๆนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบแปดเนาะเล็กเออหมูนี่ก็มาประมาณวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบห้านะคะ อีก็จำไม่ได้นะคะ อ่า ก็
มันอ้วนอยู่ใด
เราให้เป็นอาหารเสริมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะกินหัวอาหารนะคะ ที่มันกินอยู่ ให้เผื่อเป็นอาหารเสริมเราไม่ได้ให้มากนะคะ ให้ทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวนี้เริ่มกินแล้วแต่ก่อนไม่กินนะคะหัวอาหารเดี๋ยวนี้มันโตขึ้นมาแล้วก็กินหน่อย ได้มีกิน <laughs> โอ้ยนอนกินคักแต่นอบัดนี้
ยืนบ่ได้นี่นะซน
ยืนบ่ได้รถมันต่ำ สำหรับใครที่ต้องการ
เข้า
มี เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลแต่ว่ามีพื้นที่ที่ปล่อยว่างไว้ก็สามารถเลี้ยงได้นะคะ สำหรับนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ
อ่ามันในคานต่ำกินแล้วก็นอนผม
โอ้ยกินแล้วก็นอนสมชื่อหมูแท้เนาะ
รับผม
หลับปุ๋ยเลย อิ่มแล้วก็หลับอารมณ์ดีแล้วก็ ไปดูดขี้ดมต่อ ไปดูดขี้ตมต่อ หากินเริ่มดุดและ ดุดดินและ
นอนพอ
นอนด้วย เว้ย มีความสุขแท้ๆเนาะ หมูอารมณ์ดี แตงไทย บักแตงโม โอละบักแตงโม โอละอีแตงไทย มาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง อารมณ์ดี อารมณ์ดี ขนม หมูอารมณ์ดี